โอกาสสร้างรายได้ง่ายๆมาถึงแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Coway เขาเปิดให้เราทำ Affiliate ได้แล้วครับ ใครที่กำลังจะซื้อเครื่องกรองน้ำของ Coway นะครับ หรือว่าที่บ้านเนี่ยมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้สมัคร Coway Affiliate ด้วยเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถรีวิวสินค้านะครับเพื่อรับรายได้จุกๆ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ง่ายๆนะครับทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหนึ่งก็คือเริ่มแรกนะครับแค่สมัครเราก็ได้รับโบนัสพิเศษนะครับ 1,000 บาททันที 2 ก็คือเมื่อมีคนมากดซื้อจากลิงก์ของเรานะครับเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับได้พร้อมโบนัส 1,000 บาทนะครับแล้วก็รอรับเงินรอบถัดไปในวันที่ 30พอได้สินค้ามาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับรีวิวที่จริงใจนะครับลงในโซเชียลพร้อมแปะลิงก์ Affiliate นั่นเองนะครับ3คือค่าคอมมิชชั่นนะครับสูงมากนะครับอย่างรุ่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับได้ค่าคอมถึง 1,180 บาทเลยครับซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีค่าคอมมิชชั่นแตกต่างกันไปนะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับเช่นถ้าผมรีวิวนะครับแล้วก็แปะลิงก์นะครับเป็นรุ่น Neo Plus แบบที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับแล้วมีคนมากดซื้อเนี่ยนะครับผมก็จะได้ค่าคอมนะครับ 1,180 บาทนะครับตามตารางที่ขึ้นให้ดูแบบนี้เลยนะครับสุดยอดมากเลยนะครับตอนที่ผมตัดสินใจซื้อเครื่องกรองน้ำ Coway เนี่ยก็เพราะว่าระบบ Subscribe รายเดือนราคาเบาๆนะครับมาพร้อม Service นะครับดูแลเปลี่ยนไส้กรองฟรีนะครับตลอดอายุสัญญานะครับยกตัวอย่างนะครับที่บ้านผมเนี่ยผมใช้รุ่น Neo Plus ผมจ่ายเดือนละ 600 กว่าบาทนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อรุ่นเดียวกับผมตอนนี้นะครับก็จะเหลือตกเดือนละ 400 กว่าบาทเองนะครับคุ้มมากนะครับหรือถ้าใครไม่มีสินค้านะครับก็รีวิวได้นะครับเพราะว่าทาง Coway เนี่ยเขาก็จะมีรูปภาพต่างๆเนี่ย support ให้เราเอาไปใช้รีวิวนะครับทำคอนเทนต์ได้ง่ายๆเลยครับสะดวกสุดๆเลยครับ 4 ก็คือยิ่งขายมากนะครับยิ่งได้มากรับโบนัสเพิ่มทันที 5 นะครับมี mission ให้ทำรับโบนัสทุกเดือนเลยครับต่อไปเป็นวิธีการสมัครนะครับก็ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ affiliate.coway.co.th/coway/register นะครับจะมีช่องทางในการล็อกอินนะครับอย่างแรกเลยก็คือล็อกอินด้วย YouTube หรือว่า Google นะครับหรือนะครับเราจะสมัครด้วยอีเมลแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับหลังจากสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับจะเข้ามาที่หน้าแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูทางด้านซ้ายมือนะครับตรงวงกลมสีเหลืองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าของตัว Coway นั่นเองนะครับก็จะมีทั้งเครื่องกรองน้ำแล้วก็เครื่องฟอกอากาศนะครับอย่างตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันตอนนี้ก็คือเครื่องกรองน้ำรุ่น Neo Plus นะครับเราก็เลื่อนมาทางด้านขวามือสุดนะครับตรงคำว่า get link นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับกด generate นะครับผมก็กด copy link นะครับตรงคำว่า short link ได้เลยนะครับซึ่งผมก็ไปทำคลิปทำโพสต์ทำรูปภาพนะครับแล้วก็แนบลิงก์ affiliate ไปแค่นี้เองครับและเวลาที่มีคนมาคลิกนะครับแล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นนะครับเราก็จะสามารถไปดูตรงเมนูนะครับสังเกตซ้ายมือนะครับคลิกตรงวงกลมสีเขียวนะครับตรงนี้ก็จะเป็น report นะครับว่ามีการคลิกเกิดขึ้นนะครับมีออเดอร์หรือเปล่านะครับเราก็สามารถมาดูรายละเอียดตรงนี้ได้หมดเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับวงกลมอันล่างสุดนะครับก็จะมีสรุปรายได้ประจำเดือนนั่นเองนะครับสังเกตมุมขวาบนนะครับเพื่อนๆจะเห็นอีเมลของเรานะครับเราก็คลิกนะครับเสร็จแล้วก็เลือกตรงคำว่า edit profile นะครับซึ่งหน้านี้เนี่ยนะครับก็จะเอาไว้กรอกรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับเงินนะบัญชีธนาคารเราก็มาที่หน้านี้เองนะครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับรีบไปสมัครกันนะครับเพราะว่าโบนัสพิเศษ 1,000 บาทเนี่ยมีถึงแค่เดือนธันวานี้เท่านั้นนะครับรีบไปสมัครกันด่วนๆครับ